สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วันหยุดของนัทนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าจะกินอะไร แต่ก็มีของอยู่ในตู้เย็นเราอยู่เนาะก็คิดว่าอยากจะต้มข้าว เดี๋ยวเอาเป็นเมนูวันนี้ก็คือ ข้าวต้มสูตรนัทเองนะ วันนี้ในสถานการณ์โควิดเราออกไปไหนมันก็ยากหลายตลาดก็หยุดนะคะ ก็ไปต้มข้าวกินเลยดีกว่า ข้าวต้มนัทจะเป็นหน้าตาแบบไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะทุกคน <laughs> ไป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  ค่ะ ตอนแรกก็เตรียมข้าวก่อน นะคะเรียบร้อยหนึ่ง ตั้งหม้อน้ำเดือดฟดโละเลยค่ะ ทุกคนฟดโละเลยนะคะ <laughs> โอเคไปดูวัตถุดิบอีกค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ ข้าวลงไปแล้วนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกวัตถุดิบอีกนะจ๊ะหน้านะคะ วัตถุดิบอีกนะคะ ก็จะมีหมูเด้ง แล้วก็ไก่ยอ แล้วก็ไข่ แล้วก็ผักซีต้นหอมพี่น้อง โอเค เดี๋ยวไปดูกัน รอนะคะทุกคน รอให้แบบว่าข้าวมันแบบว่า แตกละเอียดละเอียดละเอียดก่อน รอให้มันแตกแตกก่อนเด้อ นะคะ เราอยากจะกินแบบว่าให้มันแบบละมุนละมุนหน่อยค่ะ ไม่อยากกินเป็นเม็ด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 มากมันไม่ดี มันไม่โอเค อยากกินแบบเละเละแหมพี่น้อง แบบเละเละเลย เดี๋ยวรออีกใจพักหนึ่งเนาะ รออีกพักหนึ่ง โอเค ได้ที่แล้วทีนี้ใส่หมูยอ นะจ๊ะ ใส่หมูยอ ลงไป ลูกยอของพี่ ฉันใส่ทุกอย่าง เพราะว่าฉันจะกินทุกอย่าง เป็นไงล่ะ จุ๊บ ทุกคนเห็นไหมจ๊ะ ใส่หมดทุกอย่างแล้วจ้า นี่ค่ะ แล้วก็หมูเด้งก็ใส่แล้ว ดูดูดู ว้าว นะจ๊ะ หมูเด้งหมูยอนะคะ ในข้าวต้มของเรา <laughs> ในข้าวต้มของนัทนี่แหละจ้ะ โอ้โห ผักมาเร็วจังนี้นะโหมาแล้ว รอหมูสุกนะคะ แล้วก็จะได้ใส่ไข่ เราจะทำเก็บไว้แล้วก็เอาไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็รอไว้กินพรุ่งนี้เช้าอีกรอบหนึ่ง โอเค เห็นไหมข้าวต้มสุกนะ ยังไม่จบ แทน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 เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวต้มสูตรนัตตี้ <laughs> เมนูง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆ แล้วก็เมนูวันหยุดของนัทนะคะ ก็คิดอะไรไม่ออกก็ข้าวต้มแล้วกันนะครับ อีกอย่างก็ประหยัด ข้าวมีอยู่แล้ว เอามาจากที่บ้าน <laughs> ซื้อหมูแค่30กว่าบาท หมูยอก็เส้นหนึ่งก็ใช้ได้เป็นอาทิตย์ เพราะมันไม่หมดง่าย โอเคครับ เดี๋ยววันนี้นะคะ สมมุติว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นัทด้วยนะคะสำหรับอาหารวันหยุดของพนักงานออฟฟิศอย่างนัทจ้า บ๊ายบาย